แล้วเราก็แยกให้ออก ต้องแยกนะ ไม่ใช่เป็นดับจิตทั้งหมดพอมันเกิดราคะก็ดับไปทั้งหมดเลยให้นิ่งเป็นสมถะอย่างที่นักสะกดจิตเขาไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าจิตเกิดราคะโทสะโมหะ กับสัมผัสเมื่อใดเขาไม่รู้ด้วยวิธีการของเขาคือไปนั่งหลับตา หลับตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็จิตฟุ้งขึ้นมา ไม่ให้ฟุ้ง ให้จิตมัน หยุด หยุดฟุ้งหยุดคิดหยุด หยุดจริงๆเลย แล้วเขาก็คิดว่าการหยุดจริงคือไม่ให้ทุกข์ไม่ให้สุขหรืออุเบกขาก็คือ ให้มีสติรู้จิตของตนเองอยู่ คนที่พอคิดได้ว่าเออไม่ถึงขั้นดับจิต ไม่ให้จิตรับรู้อะไรเลยอันนั้นเลยเถิด แล้วไปเลยเถิดเข้าใจว่าการดับจิตไม่ให้รับรู้อะไรเลยนั่นน่ะ คือนิโรธ อย่างนั้นคือนิโรธคือดับ แต่ถ้ายังไม่ดับ รู้อะไรอยู่แต่อาการพยายาม จัดการจิตของเราอย่าให้มันคิดไปทางกามอย่าให้มันคิดไปทางพยาบาท อย่าให้ถีนมิทธะอย่าให้อุทธัจจะ อ่านจิตตัวเองให้ออกอย่างนี้ ในในภวังค์ในภพนั่งหลับตาจะใครไม่หลับตาได้บางคนนี่นั่งทำหลับตาแล้วก็ไม่รับรู้อะไรด้วยนะ แม้ตาจะลืมในตาแข็ง มี นะเขาเรียกว่าเข้าสมาธิตาแข็ง นะ สมัยอาตมาเล่นไสยศาสตร์ นับยกกันเป็นอาจารย์ใหญ่ด้วยนะ บอกว่านี่นะ เป็นอาจารย์ใหญ่ เป็นชั้นสูงสุด นะ มาลงมาคือมี ญาติโกโยติกาเขา ยกกันขึ้นมาให้เป็นอาจารย์ใหญ่ ตอนนั้นอาตมาก็เล่นไสยศาสตร์ก็ไปตามน้ำไปกับเขาไป นะเขาแล้วเวลานั่งสมาธินี่ตาไม่หลับเลยแข็งลืมตาเป้งเลย แต่ไม่รับรู้อะไรแล้ว ไม่รับรู้อะไรเลยแต่ตาลืมนะ ผู้ที่สามารถแยกจิตออกเป็นเคหสิตะเวทนา แล้วก็สามารถรู้จากอาการที่มันเป็นกามอาการเป็นพยาบาทแล้ว มีวิธีในตัวเอง จะเป็นวิธีวิคัมพนะ สะกดจิตลงไปให้มันให้มันลดลดอาการ ลดแรง นะลดอาการเรียกว่าลดอินทรีย์ นะลดพลังงานของมันลงไป อาการกามอาการพยาบาทก็ตาม ทีนมิทธะไม่ให้มีฟุ้งซ่านไม่ให้มี แล้วก็ทำอย่างเงี้ย ผู้ที่รู้จักวิธีโดยไม่ต้องไปหลับตากระทบสัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายใจรู้ดีอยู่ แล้วก็เกิดจิตจับจิตได้แล้วก็เห็นอาการจิต รู้วิจัยออกมีธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ ทุกเมื่อเมื่อใดก็แล้วแต่ที่สามารถ พอรู้จักจิตตัวเองแล้วก็วิจัยรู้จักง้อนี่มันอาการกามอาการพยาบาท ปรุงแต่งร่วมกับจิตเราอยู่แล้วก็ทำให้กามให้พยาบาทนี่ลดลง ลดลงด้วยการพิจารณา ไอ้ตัวปลอม พลังงาน กามก็ดีพลังงานโทสะก็ดี มันเป็นตัวปลอมมันเป็นอาคันตุกะ ไม่ใช่จิตจริง แล้วมันก็เกิดมาเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็ไปอื่นเดี๋ยวก็ไปอันนี้มันไม่เที่ยง ไอ้ตัวนี้แหละตัวทุกข์ตัวเหตุแห่งทุกข์ ตัวที่จะต้องจัดการตัวนี้แหละตัวนี้แหละ จัดการให้มันไม่เหลือตัวสภาพนี้เลยเรียกว่าไม่มีตัวตน ก็นั่นคือผลสำเร็จ อนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ที่ เห็นสภาวะอย่างนี้ไม่ใช่คิดเอาเออมันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ มันไม่ใช่ตัวตน นั่นเป็นคาถา เป็นพยัญชนะเป็นภาษาเป็นบัญญัติเป็นคาถาเอามา กล่อม กล่อมให้มันเบาบางเอามากล่อมให้มันเบาบางไม่ได้เกิดวิปัสสนาไม่ได้เกิดความรู้ไม่ได้เกิดความเข้าใจ ไม่ได้เกิดธาตุปัญญา ที่มารู้แจ้ง อ๋อเห็นอาการมันไม่เที่ยง เห็นอาการมันเป็นตัวทุกข์ตัวเหตุแห่งทุกข์จริงๆและก็ สามารถ ปัญญารู้นี่แหละว่า เองไม่ใช่ ตัวข้าเองไม่ใช่ตัวตนของข้า เองอย่ามาแสลนอยู่ในจิตข้า พลังปัญญามันจะมีอินทรีย์พละอย่างนี้ แล้วไอ้กิเลสนั้นมันกลัว มันสู้พลังปัญญาเราไม่ได้พลังปัญญาของเรามีพลังมีอำนาจ นะ มันจะทำให้ตัวนี้ลดลง ลดลงเรียกว่าวิราคานุปัสสี เห็นความจางความลดจางคลาย จนกระทั่งสามารถทำให้มันดับได้วินิโรธานุปัสสีมันก็ดับ นะ ตอนก็ทำอย่างนี้ทำได้แล้วก็ทำซ้ำทำซากเรียกว่าปฏินิสสัคคานุปัสสี นะทำซ้ำทำอย่างนี้ทำมันทำอย่างที่ทำได้เนี่ยอาเสวนาภาวนาเราทำได้สำเร็จอย่างเงี้ยทำอีกอาเสวนา พหุลีกัมมังทำไม่มาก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 วิธีทำก็อยู่อย่างนี้ เรียกว่าสมปทานสี่